พี่น้องลูกสาวข่อย ลูกสาวเกเร
อุ้ย ข่อยฮู้แล้วคือหัว มดกัด
โอ้ย อีผากเว้ย มันต้องมีแนวเหยียบล่ะ
น่าจะเป็นตะปูละมั้ง
โอ้ย อันอื่นก็ได้เนาะ ถือว่าแม่นตะปู
รถยาง
กลับไม่ได้
ครับ
เป๊ะเป๊ะ
เขาจะขึ้นนำรถคันนี้เหรอแม่
ขึ้นติล่ะ
ไป ขึ้น ขึ้น ขึ้นลูก ขึ้นไป ไปดิ ขึ้นอีก ขึ้นไป
ไปแม่
พี่น้อง รถยางรั่ว
ลาบร้อย
เอา เขาถ่า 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 เขาเจ้าถ่า เขาเจ้าถ่า
บอแล้วจะออก
มันรั่ว
เอาอันตะปูตัวนั้น
คิดว่ามันตะปูเหรอ เลขฮานอยสิออกบ่มื้อแลงนี่ เลขลาวบ่มื้อแลงมีบ่ 6535
535
เลขกี่
นี่ นี่เพิ่นมาแล้ว เพิ่นมาแล้ว เอารถออก จารย์โจ เอารถจะออกนี่ เพิ่นมาแล้ว เพิ่นมาเฮ็ดให้ข่อยแล้ว เจ้าภาพเด้อนี่ ใส่ มีตะปูอยู่บ่
มีตะปู ตะปูดอกไงเลย
ป๊าด
มึงนั่นล่ะ
ว่าแต่ว่ามันเหี่ยวค่ะ เหี่ยวเนี่ย
เหยียบก็เหยียบตั้งแต่เมื่อวาน
เอา ก็เหยียบวันนี้แหละ มันเหยียบวันนี้แหละ
เออ มาถึงเหยียบเมื่อวานตอนเย็นไงแม่ ที่เรามาถึงงานนะ
เออ
แล้วเราจะกลับยังไงเนี่ย จะเมือบ้าน
กู้ภัยเฮ็ดหยังนี่แหม เพิ่นมาเบิ่งให้นี่แหม
พอมาแล้วบ่
เจ้าภาพแหม เออ เขาเจ้ามีฮอดนั่นนู่นนี่อยู่ในนี่เบิดทุกอย่าง ครบ
เขาเรียกว่าเหตุการณ์
ลูกสาวงอแง
ปลาบ่
ปลาได้บ่พ่อ
มีแนวปลาบ่พูด
อุ้ย คือดี
ปลากับมันแพงอะ
คือดีแท้
โอ้ยดีเนาะ มาอันเป็นอยู่หม่องอัน
เออ อยู่หม่องอัน เจ้าภาพเพิ่นพอดี
ขอบคุณนะครับ
พ่อหนูว่ามันต้องเหยียบตะปู
เออ
มันต้องมีแนวเหยียบ ป๊าด มันสิเปลี่ยนยางอะไหล่ใส่
ปลาก่อน
ปลามังกรบ่
ทุกอย่างค่ะ
ง่ายบ่
นี่นะปลายาง
อ๋อ นี่หนูขี่เป็นก็ได้
เออ เขาเพิ่งเปิดนะ ไปตลาดกลางปั๊มพี่ที่
ค่ะพ่อ ขอบคุณค่ะ
จะมีแนวปลาบ่